สวัสดีครับนักศึกษา นี่เป็นวิชากฎหมายธุรกิจนะครับ กับผมอาจารย์บี สถาพรชวีวุฒิมหันต์นะครับผม ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนอยู่ในเรื่องของ บทของนิติกรรมสัญญา ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับนิติกรรมกันไปแล้ว พอเข้าใจว่านิติกรรมคืออะไร นะครับ เดี๋ยว ในรอบนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ อาจารย์จะให้นักศึกษาพยายามเรียนในเรื่องของสัญญานะครับ แล้วก็จะให้รู้ว่าวิธีการเขียนสัญญาเบื้องต้นเนี่ย มันจะต้องมี อะไรบ้างในรูปแบบของสัญญาคร่าวๆนะครับ พยายามอยากให้นักศึกษาได้เอาสมุดมาจดไว้นะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาการสอบเนี่ยผมจะชอบออกข้อสอบในแนวที่ ตั้งประเด็นมาให้แล้วก็ให้นักศึกษาเขียน ลงไป ในข้อสอบเขียนสัญญาลงไปในนั้นเลย อย่างเช่นว่านาย A ต้องการจะกู้ยืมเงินนาย B จำนวน 5,000 บาท ให้นักศึกษามาปรึกษานักศึกษาให้นักศึกษานั้น ร่างสัญญาให้หน่อย อย่างเนี้ย นะครับถ้านักศึกษาทำการจดบันทึกไว้แล้ว สมุดบันทึกนั่นแหละครับ โดยที่ผ่านมาผมอนุญาตให้เอาสมุดบันทึกเฉพาะที่เราเขียนเองนะครับ เข้าไปในห้องสอบได้ มันก็จะเป็นประเด็น แล้วก็เป็น ตัวช่วยนักศึกษาเลยล่ะนะครับ เอาละครับเข้าสู่เรื่องการเรียนของเราเลย การเรียนของเรานะครับในเรื่องสัญญานะครับ อย่างที่บอกว่า สัญญาคือถือเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการแสดงเจตนาของบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป และมีเจตนาถูกต้องตรงกัน สัญญาจึงเกิดขึ้น นะครับ การแสดงเจตนาของบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปนะครับ และเจตนาบุคคลสองฝ่ายนี้ต้องถูกต้องตรงกัน สัญญาจึงเกิดขึ้น เรามารู้จักสาระสำคัญของสัญญาก่อนนะครับ สาระสำคัญของสัญญานะครับ 1ต้องมีบุคคลตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไป อย่างที่ผมบอก นะครับ 2ต้องมีเจตนาถูกต้องตรงกัน นะ ต้องมีเจตนาถูกต้องตรงกัน และ 3 มีวัตถุประสงค์ที่จะก่อให้เกิดผลผูกพันในทางกฎหมาย 3 อย่างนี้นะครับคือสาระสำคัญของสัญญา นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดสิ่งใดไปนั้น ย่อมไม่เป็นสัญญา นะ สาระสำคัญนะครับก็บอกว่ามีบุคคลตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไป สัญญาจะต้องประกอบไปด้วยคู่สัญญาตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไปนะครับโดยฝ่ายหนึ่งเป็นคนเป็นการแสดงเจตนาจำเรื่องเจตนาได้ไหม นะครับเจตนาต้องเป็นเจตนาที่แท้จริงด้วยนะครับ คนแสดงเจตนาเนี่ย เขาเรียกว่าคำเสนอ การแสดงเจตนาเข้าไปในครั้งแรกเรียกว่าคำเสนอ และคนที่แสดงคำเสนอเขาจะเรียกว่าผู้เสนอ ฉันมีข้อเสนอให้นั่นคือคำเสนอนั่นเองนะครับ และอีกฝ่ายหนึ่ง ก็แสดงเจตนาตอบรับ ถ้าตอบรับตามนั้นเขาเรียกว่าคำสนอง คนที่เอ่ยคำสนองมา ก็คือผู้สนอง นะครับ การแสดงเจตนาเพียงฝ่ายเดียวย่อมไม่ก่อให้เกิดสัญญา เช่น การบอกขอยืมเงิน 5,000 หน่อยสิ ถ้านักศึกษาไม่ตอบกลับมาว่าให้ยืมหรือไม่ให้ยืมสัญญาก็ไม่เกิด ถูกต้องไหม นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ สัญญา ต้องประกอบด้วยคู่สัญญา2ฝ่ายขึ้นไป มีคำเสนอแล้วก็มีคำสนอง นะครับ มีการแสดงเจตนาที่ถูกต้องตรงกัน สัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเจตนาที่ถูกต้องตรงกัน โดยคำเสนอจะต้องมีความชัดเจนแน่นอน และคำสนอง ต้องตอบรับและตกลงตามคำเสนอนั้น เห็นไหมใน วิดีโอประกอบคำบรรยาย ทำไฮไลท์ตัวแดงๆไว้ว่าเมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาจึงเกิดขึ้น อย่างเรื่องเมื่อกี้นี้เลยครับอาจารย์ขอยืมเงินนักศึกษา 5,000 บาท นักศึกษาไม่ตอบก็คือไม่ให้ มันยังสัญญายังไม่เกิดแต่ถ้านักศึกษาตอบแล้วว่าได้ค่ะ เห็นไหม สิ่งที่อาจารย์พูดไปขอยืมเงิน 5,000 คือคำเสนอ สิ่งที่นักศึกษาตอบกลับมาได้ค่ะคือคำสนอง เมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันครับสัญญาจึงเกิดขึ้นเกิดการสัญญากู้ยืมเงินกันเกิดขึ้นไงเกิดการสัญญายืมเกิดขึ้นไง ขออภัยนะเป็นสัญญายืมนะเขาบอกว่ายืมเงิน ยังไม่ได้บอกว่าจะให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะครับเจตนาต้องถูกต้องตรงกันทวนนะมีคำเสนอและมีคำสนองและเจตนาต้องถูกต้องตรงกันเมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาจึงเกิดขึ้น นะครับและมีวัตถุประสงค์ที่ก่อให้เกิดผลผูกพันในทางกฎหมาย ในการทำสัญญานี้นะครับ วัตถุประสงค์ให้เป็นไปตามที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายต้องการ ทั้งนี้วัตถุประสงค์ดังกล่าวจะต้องก่อให้เกิดผลผูกพันตามกฎหมายด้วยและเป็นวัตถุประสงค์ที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็อย่างเมื่อกี้นี่แหละครับคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันและมันไม่ผิดกฎหมายแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าไปบอกว่า มียาบ้าขายไหมเอาเงินมาสิ มียาบ้าขายอาจารย์ถามนักศึกษามียาบ้าขายไหมนักศึกษาบอกอาจารย์ว่าเอาเงินมาสิ 5,000 บาทอีก2วันยาบ้ามาส่ง แบบนี้เป็นสัญญาซื้อขาย แต่สัญญาซื้อขายเกิดไหมมันไม่เกิดครับเพราะว่าการซื้อขายยาบ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย พอมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไง มันก็ไม่เข้าสู่สาระสำคัญ3ข้อที่ได้กล่าวไป นะครับ อันนี้ นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหน่อย ตรงนี้ ประเภทของสัญญาแบ่งออกได้เป็น4ประเภทด้วยกัน สัญญาต่างตอบแทนกับสัญญาไม่ต่างตอบแทน เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ฟังนะสัญญาต่างตอบแทนก็คือว่า เป็นสัญญาประเภทที่ต่างคนต่างตอบแทนให้กันและกันอย่างเช่นซื้อขาย เป็นสัญญาต่างตอบแทน คืออะไรครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ขายไป ซื้อ คนซื้อเสนอซื้อคนขายเสนอขายแล้วก็ต้องมีสิ่งต่างๆตอบแทนกันและกันอาจจะไม่ตอบแทนเป็นเงินก็ได้ อาจจะตอบแทนเป็น อย่างอื่นแทนก็ได้ก็เป็นสัญญาแลกเปลี่ยน นะครับสัญญายืมใช้คงรูป ไม่เป็นสัญญาต่างตอบแทนนะ สัญญายืมใช้คงรูปคืออะไร สัญญายืมใช้คงรูปคือ สิ่งที่ยืมไปจะต้องคืนสิ่งนั้นกลับมา เช่น ถ้ายืมรถอาจารย์ไปทะเบียนกข123รถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ นักศึกษาต้องคืนรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้และทะเบียนนี้มา ไม่ใช่ว่าวันนี้ยืมขอไปขับหน่อยพรุ่งนี้เอารถรุ่นอื่นมาคืน จึงไม่เป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับ สัญญามีค่าตอบแทนกับสัญญาไม่มีค่าตอบแทน ก็ชัดเจนเลยครับอะไรที่ยืมแล้วมีค่าตอบแทนต้องจ่ายให้ซื้อขายเมื่อกี้ก็เป็น สัญญากู้ยืมเงินที่มีดอกเบี้ยก็เป็นเพราะเป็นสัญญามีค่าที่มีค่าตอบแทน เพราะอะไรการกู้ยืมเงินอาจารย์ยืมเงินนักศึกษามาแล้วจะต้องจ่ายดอกเบี้ย นี่คือค่าตอบแทนเป็นสัญญาที่มีค่าตอบแทน นะครับสัญญาให้โดยเสน่หา เป็นการให้เฉยๆ ไม่หวังอะไรคืนกลับมา อย่างนี้คนให้ได้อะไรไหมไม่ได้คนรับต้องตอบแทนอะไรไหมไม่ต้องมันจึงไม่ใช่สัญญาที่มีค่าตอบแทนไง นะครับต่อมาสัญญาประธานกับสัญญาอุปกรณ์อันนี้พยายามทำความเข้าใจนะ สัญญาประธานกับสัญญาอุปกรณ์สัญญาประธานคือสัญญาหลัก พูดภาษาเราง่ายๆคือสัญญาหลัก สัญญาอุปกรณ์คือมันไม่สามารถเป็นสัญญาขึ้นมาเองโดยสมบูรณ์ได้ต้องมีสัญญาหลัก มาด้วย เช่น สัญญากู้ยืมเงินเป็นสัญญาประธานสัญญาค้ำประกันเป็นสัญญาอุปกรณ์เพราะว่าค้ำประกันไอ้ตัวที่เรากู้ยืมเงินนี่ไงอยู่ดีจะไปค้ำอะไรได้ไหม มันค้ำไม่ได้มันต้องมีสัญญาหลักก่อนมันถึงจะค้ำได้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก เช่นสัญญาประกันชีวิตเอ้าประกันชีวิตประโยชน์บุคคลภายนอกได้ไง คนทำ สมมติอาจารย์เป็นคนทำประกันชีวิตคนจ่ายเงินประกันชีวิตเป็นชื่ออาจารย์ ตามกฎหมายเขาเรียกว่าผู้เอาประกัน ผู้เอาประกันชีวิต คนขายประกันเนี่ย นะครับ ไม่เกี่ยวในสัญญานี้เลยเขาได้รับเงินกันไปแต่มันเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกได้ไงเมื่อสมมติว่าในเวลาเราทำสัญญาประกันชีวิตมันจะมีบอกว่าผู้รับผลประโยชน์เป็นใคร ในกรณีที่เราตายอย่างเงี้ย เมื่อเราตายปุ๊บเงินประกันชีวิตนี้จะต้องตกไปของผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งจะไม่ใช่อาจารย์และไม่ใช่บริษัทที่รับประกัน คนขายเนี่ยเขาเรียกผู้รับประกันนะ คนซื้อเนี่ยเรียกผู้เอาประกัน แต่คนนอกเนี่ยคนที่มันได้เฉยๆเนี่ยเขาเรียกผู้รับผลประโยชน์ มันเลยเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกไง มันเป็นบุคคลภายนอกไง มันไม่เกี่ยวกันเลยเราสองคนตกลงกันรับประกันชีวิต อาจารย์บริษัท คนนอกได้ตังค์เฉยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมสัญญาเลยแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันสัญญาต่างตอบแทน และไม่ต่างตอบแทนคือ1ประเภทต่อมาประเภทที่2สัญญามีค่าตอบแทนกับสัญญาไม่มีค่าตอบแทนประเภทที่3สัญญาประธานกับสัญญาอุปกรณ์และประเภทที่4สัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก นะ การบอกเลิกสัญญาและผลของการบอกเลิกสัญญา การบอกเลิกสัญญานะครับ หมายถึงว่า เราตกลงกันแล้วเสร็จปุ๊บ ยืมเงินกันเสร็จแล้ว ไม่ได้มีกำหนดระยะเวลากันแล้วก็ อาจารย์ไม่จ่ายดอกเบี้ยนักศึกษาสักทีแล้วนักศึกษาเลย ไม่พอใจงั้นอาจารย์เอาเงินคืนมา เราบอกเลิกสัญญากู้เมื่อบอกเลิกสัญญากู้เสร็จปุ๊บอาจารย์มีหน้าที่ต้องคืนเงินที่ได้ยืมไป ที่ได้กู้ไปจากนักศึกษา เนี่ยคือการบอกเลิกสัญญาการเลิกสัญญานะครับ คือคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. การเลิกสัญญาตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ในสัญญา บางทีในเวลากู้ยืมเงินเนี่ยบางคนจะกำหนดข้อตกลงไว้ได้ว่า สัญญานี้เป็นอันเลิกกันก็ต่อเมื่อ อาจารย์ ได้ ใช้หนี้กับนักศึกษาครบถ้วนแล้ว เมื่อจ่ายครบถ้วนแล้วปุ๊บสัญญาก็เลิกกันไป อัตโนมัติ นี่คือการเลิกสัญญาตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ในสัญญา ต่อมา การเลิกสัญญาตามบทบัญญัติของกฎหมายครับ เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ชำระหนี้นี่ไม่ได้หมายถึงหนี้เงินอย่างเดียวนะหนี้มีหลายอย่างเดี๋ยวนักศึกษาได้เรียนกันต่อไปจดไปก่อนเดี๋ยวพอเข้าใจนะครับ และ2การชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนกลายเป็นพ้นวิสัย ไอ้คำว่าพ้นวิสัยนี่มันก็คือเหตุสุดวิสัยที่มันไม่สามารถชำระได้จริงๆอะไรแบบเนี้ย เอาผิดใครไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ผลของการเลิกสัญญาครับ คู่สัญญาต้องกลับสู่ฐานะเดิมคือกลับสู่ฐานะที่ก่อนที่จะทำสัญญากันขึ้นมาเช่นถ้าเป็นสัญญากู้จะเป็นผู้กู้เจ้าหนี้กับลูกหนี้ใช่ไหมเมื่อสัญญาเลิกกันไปปุ๊บก็ไม่มีเจ้าหนี้กับลูกหนี้เกิดขึ้นละทุกคนกลับมาสู่ฐานะเดิมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้กัน การเลิกสัญญานั้นจะต้องไม่กระทบสิทธิบุคคลภายนอก จดไว้ก่อน เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ในบทต่อๆไปนะครับ ในกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้น นักศึกษาที่เสียหายจะเรียกค่าเสียหายจากผู้ไม่ปฏิบัติตามสัญญาได้ ข้อนี้มันมีหลายๆอย่างครับเช่นสัญญาจ้างก่อสร้างอย่างเงี้ย เมื่อก่อสร้างไม่ครบกำหนด ไม่ทันตามกำหนดแล้วผู้ว่าจ้างเกิดความเสียหายขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้เข้าอยู่ในบ้านต้องไปเช่าบ้านเขาอย่างเงี้ย ก็สามารถเรียกค่าเสียหายจากผู้ไม่ปฏิบัติตามสัญญาได้คือ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้รับจ้าง สร้างไม่เสร็จเสร็จไม่ทัน ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายกับผู้ว่าจ้างที่เขาต้องเสียหายไปเช่าบ้านอยู่แบบนี้ครับ อ่ะทีนี้เรามารู้จักในเรื่องของการเขียนสัญญากันบ้าง นักศึกษาพยายามจดไว้นะครับไอ้ที่เขียน1 2 3 4 5 6 7เนี่ยอันนี้คือส่วน ผมพยายามเขียนให้เป็นแพทเทิร์นครับเขียนเป็นโครงสร้างให้นักศึกษาพอเข้าใจแล้วมันจะอยู่ส่วนไหนอะไรเงี้ยนะครับส่วนแรกเลยเวลาเราทำสัญญาเนี่ยกลางหน้ากระดาษด้านบนสุดเขามักจะเขียนชื่อสัญญากัน สัญญาเช่นสัญญาเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือส่วนที่1นะครับส่วนที่2สถานที่เขียนสัญญา ต้องมี เอาทำไมต้องมีเพราะว่าเวลาสมมุติว่าถ้าเกิดฟ้องร้องกันต้องใช้สัญญานี้เป็นพยานหลักฐาน มันมีประเด็นว่าสัญญาเกิดที่ไหนต้องฟ้องศาลนั้น เขียนที่จังหวัดอุทัยธานีบ้านเลขที่เราในจังหวัดอุทัยธานีก็ต้องไปฟ้องที่ศาลจังหวัดอุทัยธานีอย่างเงี้ย นะครับ3วันที่ทำสัญญา ต้องมี นะครับ ขาดไม่ได้เลยเพราะเราจะไม่รู้เลยเรากู้ยืมเงินตั้งแต่วันไหน นะครับก็อยู่บรรทัดลงมาจะอยู่กลางหน้ากระดาษก็ได้อยู่ริมมุมขวาก็ได้ นะครับแต่สถานที่ส่วนใหญ่เขามักจะอยู่มุมขวากัน นะครับจริงๆแล้วแบบฟอร์มพวกนี้เนี่ยนะครับมันสามารถไปอยู่ส่วนไหนตรงไหนอะไรก็ได้แต่เพื่อความสะดวกและเพื่อความเป็นมาตรฐานสากล นะครับวันที่เนี่ยจะไปอยู่กลางอยู่หน้าอยู่ท้ายหรือสถานที่จะไปอยู่ ซ้ายก็ได้อะไรก็ได้ ก็สามารถบังคับใช้ได้ตามกฎหมายหมดครับ แต่ ควรจะ ตามแบบ เพื่อความสะดวกในการอ่าน นะครับ เราถึงส่วนที่3ใช่ไหมวันที่ทำสัญญานะส่วนที่4ชื่อและรายละเอียดคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเห็นไหมสัญญามันต้องมี2ฝ่ายถูกต้องไหมครับใครทำสัญญาใครต้องเขียนไว้ในนี้เลย แล้วเชื่อมด้วยคำว่ากับเช่นนายสถาพรเชวีกุลมหันต์ อยู่บ้านเลขที่นี้เลขบัตรประชาชนนี้ ในสัญญานี้เรียกว่าผู้กู้กับนางสาวดำดูดี อยู่บ้านเลขที่นี้ บัตรประชาชนหมายเลขนี้ ในที่นี้เรียกว่าผู้ให้กู้เห็นไหมคู่สัญญาทำสัญญากัน2คนขึ้นมาแล้ว รายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงในสัญญาก็เขียนเลยว่า นายสถาพรได้กู้ยืมเงินนางสาวนางดำดูดีไปจำนวน 5,000 บาทอะไรก็ว่ากันไปในรายละเอียดข้อตกลงในสัญญานะครับเขียนเป็นข้อๆนะครับจะทำให้เข้าใจง่ายในส่วนที่5นะครับ ส่วนที่6อันนี้เป็นวลีปิดท้ายซึ่งสามารถดัดแปลงได้ตามความเหมาะสม หรือจะมีคำที่สวยกว่าก็ได้ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายได้อ่านและทำความเข้าใจข้อตกลงเป็นอย่างดี จึงได้ลงมือชื่อ ไว้เป็นหลักฐานไว้ต่อหน้าพยาน เห็นไหม สุดท้ายส่วนที่7ครับลงชื่อ ทุกส่วนสำคัญเกือบหมดสำคัญหมดทุกส่วนแหละครับลงชื่อเนี่ยถ้าไม่ลงชื่อฟ้องร้องไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงชื่อนะครับ ทั้งสองคนเลยทั้งคู่สัญญา ทั้งผู้กู้ผู้ให้กู้หรือว่าผู้ซื้อผู้ขายเขาเรียกคู่สัญญาต้องพยายามลงให้ครบสองคนและมีพยานด้วยจะดีมากนะครับบางกฎหมาย ไม่ต้องมีพยานก็บังคับใช้ได้แต่บางกฎหมายต้องมีพยานบางสัญญาบางตัวก็ต้องมีพยาน นะพินัยกรรมต้องมีพยาน นะครับ เนี่ย ส่วนเมื่อกี้เนี่ยไอ้วงเขียวๆนี่คือส่วน หัวข้อเมื่อกี้ที่อาจารย์เคยเขียนไว้เห็นไหมสัญญากู้นะส่วนที่1ชื่อสัญญาส่วนที่2เขียนที่123หมู่1ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ส่วนที่3วันที่ใช่ไหมก็เขียนเลยวันที่1มิถุนายน2563เราทำสัญญาวันนี้ส่วนที่4สัญญานี้ฉบับนี้ทำขึ้นระหว่างนายไก่ร่ำรวยอยู่บ้านเลขที่อะไรก็ว่าไป ซึ่งในที่นี้เรียกว่าผู้ให้กู้แสดงว่าไอ้ไก่เนี่ย มันคือคนมีเงิน คนให้กู้คนให้ยืมเงิน ฝ่ายหนึ่ง ก็หมายถึงว่าไอ้ไก่ในฝ่ายหนึ่งกับ นายไข่ยากจนอยู่บ้านเลขที่นี้ว่าไป ซึ่งในที่นี้เรียกว่าผู้กู้ไอ้ไข่เป็นผู้กู้เรารู้แล้ว อีกฝ่ายหนึ่ง ต่อมาในเรื่องของรายละเอียดข้อตกลงครับส่วนที่5ผู้กู้ยืมได้ยืมเงินจากผู้ให้กู้เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท ผู้กู้นะผู้กู้คือใครผู้กู้คือไอ้ไข่เรารู้แล้ว ได้ยืมเงินจากผู้ให้กู้คือไอ้ไก่ 5,000 บาทพร้อมให้ดอกเบี้ย15% ต่อปีข้อ2ผู้กู้จะนำเงินมาชำระให้แก่ผู้ให้กู้ภายในวันที่1มิถุนายน2564เนี่ย ครบ คร่าวๆนะครับส่วนที่6คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายได้อ่านและทำความเข้าใจข้อตกลงเป็นอย่างดี จึงได้ลงลายมือชื่อเป็นหลักฐานไว้ต่อหน้าพยาน ส่วนที่7ลงชื่อไก่ร่ำรวยผู้ให้กู้ ไอ้คำว่าเวลาลงลายมือชื่อนะ เวลาเซ็นลายเซ็นนะ จริงๆคำว่าลายเซ็นเนี่ยนักศึกษาจะ มีลายเซ็น เอง ออกแบบยังไงก็ได้จุดจุดเดียวก็ถือว่าเป็นลายเซ็น นะครับขอให้พิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นลายเซ็นนักศึกษาจริงๆเท่านั้นเอง นะครับ แล้ว ผมเจอหลายคนแล้วบางทีเวลาลงชื่อไอ้ช่วงที่เป็นลายเซ็นลายมือชื่อ ลายเซ็นในภาษาไม่เป็นทางการภาษาทางการเขาเรียกว่าลายมือชื่อ ไม่ต้องมีคำนำหน้านางครับไม่ต้องมีนายไม่ต้องมีนางสาวไม่ต้องมีนาง เขียนไปเลยไก่ร่ำรวยหรือว่าเซ็นลายเซ็นก็ว่าไป นะครับเนี่ยลงชื่อไก่ร่ำรวยผู้ให้กู้แล้วก็วงเล็บข้างล่างนายไก่ร่ำรวย ลงชื่อไข่ยากจนผู้ให้กู้วงเล็บข้างล่างนายไข่ยากจน แล้วก็มีพยานจริงๆพยานก็มีวงเล็บด้วยก็จะดีมากนะครับลงชื่อเป็ดห่วงใยพยานลงชื่อนกรักเพื่อนพยาน แต่ กลัวสไลด์ไม่พอมันยิ่งตัวเล็กนักศึกษาจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ นี่คือตัวอย่างในการเขียนสัญญา พยายามให้นักศึกษาทบทวนดูนะครับเพราะว่าพยายาม จำแพลตฟอร์มจำ pattern โครงสร้างนี้ให้ได้ นะครับ ผมเชื่อว่านักศึกษาต้องไปเจอแน่ในชีวิตนักศึกษาไม่เป็นสัญญากู้สัญญาซื้อขายสัญญาจ้างแรงงานจ้างทำของนักศึกษาต้องได้เจอแน่นอน ได้ใช้กับชีวิตจริงๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย ผมก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในเรื่องของนิติกรรมและสัญญา ให้นักศึกษาไปทบทวนในเรื่องของสัญญา ให้ดี นะครับ เน้นเลยนะ จดไว้ใส่สมุดมีคะแนนนะครับ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้พอเท่านี้ สวัสดีครับ